สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขณะนี้ดิฉัน มาอยู่ที่ ศูนย์อนุรักษ์เพาะพันธุ์สัตว์ป่า ห้วยขาแข้งนะคะ ด้านในนั้นจะมีเสือมีสัตว์หลากหลายมากเลยค่ะ นะ ส่วนด้านนอกนี่ก็จะมี จระเข้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ จระเข้ด้วยทุกคน โอ้ โหหนูมองไม่เห็นเลย โหหนูอยู่ตัวเดียวเหรอลูก โดดเดี่ยวมากเลยใช่ไหม นอนนิ่งเลยค่ะเห็นไม่เยอะนะคะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ <laughs> นอนอาบแดด หนูนอนแบบหมดอะไรแต่อยากมากเลยจ้ะ <laughs> ค่ะ ไป ต่อไปดูต่อไปนะคะ เยอะมากเลยข้างในอ่ะแต่พอดีดิฉันเนี่ย ไม่มีเวลาค่ะเดี๋ยวกลับบ้านวันนี้อาจจะค่ำ ดึกดื่นนะก็ ดูเป็น พอสังเขป พอเผื่อเพื่อนๆมานี่นะคะ อันนี้คือหมีหมาค่ะหมีหมานะคะ นี่จ้ะหนู หนู มานี่ลูก หน้าเหมือนสุนัขค่ะ หนูอยู่คนเดียวเหรอลูกหนูอยู่ตัวเดียวเหรอลูก ผิวสวยมากเลยเห็นไหม เลี้ยงดีตาเอ๋ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ลมหายใจของหมีนะ ลมหายใจของดิฉันนะคะ ชื่นชม เอาไปดูหมี ไปไหนหนู หนูจ๋า ไปไหนจ๊ะเด็กๆหันมาหันมา ไปไหนลูก มาชมหน่อยสิจ๊ะ เดินตักแตกตักแตก ตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอ้ยหาเพื่อนเหรอครับ ทำตัว <laughs> เป็นไงจ๊ะ คุยกันหน่อยสิ อุ้ยหนูมาอุจจาระโอ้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 เป็นไงเอาหนูจะคุยด้วยเหรอลูก ดูสิดูสิ นี่เขาพยายามยืนนะเพื่อนเพื่อนเขายืนค่ะ เขายืนค่ะ เขายืนนะคะเนี่ยนี่อยู่นี่ลูกหนูดมอะไรลูก นี่เขายืนนะคะเนี่ยให้ดูท่ายืนเขา น่ารักจังเลยหนูยืน สวยมากนะคะ กรงต่อไป จะชมต่อไปเรื่อยๆนะคะ ข้างในก็มีนกมีหลายอย่างเลยค่ะ อันนี้มีอะไรคะเนี่ย แทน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 อ้าว มีใครอยู่บ้างไหมเอ่ย อันนี้น่าจะไปนอนนะ อันนี้ไม่มีอ่ะ อันนี้มีสิมีแต่เขาหลบอ๋อเขาอยู่ในห้องกันค่ะ เขาอยู่ในห้องนะคะเพื่อนๆนู่นนะมา เขาอยู่ในห้องนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ พามาให้ชื่นชมนะคะ สวัสดีค่ะ